สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าค่ำเด้อครับมาจากทำธุระอยู่สุรินทร์ครับ เข้าป่ากระบายสามกว่าแล้วครับตามรุ่นตามเมืองกันครับ จูมครับจูม สวยๆอีกคือเก่าแล้วครับ งามๆครับ เห็ดไข่ครับ อู้ งามๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไข่เด้อครับ ไข่ครับผม หมายครับ อู้เคลียร์ทีหนึ่งหักเลยครับ
ดอกบ่แข็งแรงอยู่เลยฮะ ดอกต้นมันหัก
แกงแสบเด้อครับนี่ ลุ้นกันต่อครับ อันอีกแล้วครับพี่น้อง จูมเห็ดไข่เด้อครับ หลังจากเห็ดไข่อันไปสองมือครับ
เจอฝน
ถือฝนเล่นงานครับ มาเมื่อนี้ก็ เริ่มออกปกติเด้อครับลุ้นกันต่อครับ
หอมชื่นใจเนี่ย
หมานอีกคือเก่าครับ ตกใจขี่โกะครับขี่โกะกระโดดใส่ครับ
นี่นะคะขาวันนี้พี่น้อง
วันนี้มาหาสายครับ ไปทำธุระมา มาเข้าโคกกับบ่ายสามเหรอครับ ลุ้นกันต่อครับผม
ลุ่น
หมากครับน้ำหมาก
มีตูม
แดงแดง แดงใจวายอยู่พี่น้อง
ครับ
ลุ้นกันต่อครับ อาด คือมางามแห้งแต่ละครับพี่น้อง สวยอีหลีครับสวยอีหลีอู้
มักงามมูขาวกับพวกขาวด้วยพี่น้องเอ้ย
มันงามแห้งอีหลีครับ ปาด งามเลยครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อเด้อครับ พอยเลยครับ
มันจะจูงงามๆเลยเบาบาง
มีแต่จูมงามๆครับช่วงค่ำครับ ขาเพิ่นก็มีแมงกินเนี่ยเนาะ แบ่งๆกันกินครับสวยๆครับพี่น้องสาวหน่อยเพิ่นได้เต้นเลยครับ อุ้ยจูมงามเลยครับ
มันมีสามสี่จูมโดยพี่น้องเลย
สามสี่จูมเลยครับ อู้สาวหน่อยเพิ่นเห็นครับ ปาดงามแห้งครับ สวยๆเลยพี่น้อง อู้ ผุนอีกจุดหนึ่งครับ เก็บกันต่อครับ อุ้ยออกไกลๆกันเลยเนาะ สาวหน่อย งามๆเลยครับ
โอ้งามงาม
ครับลุ้นกันต่อครับ หมานอีกแล้วครับ เข้าป่ากันย่ำคำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผมหมานอีกแล้วครับพี่น้อง บหารปากดำครับ อู้มีแต่งามๆเลยครับ กำลังดันขี้ดินขึ้นเด้อครับนี่
ขนมก่อนพี่น้อง
โอ้ยสมโพเขามักมาเยี่ยงตอนค่ำแล้วครับมันออก
ให้มันแตก
ช่วงค่ำเนาะครับ
โอ้โหระบาด
ครับรุ่นครับ เก็บเหมือนเดิมครับ สวยๆครับผมอีกแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ่งเด้อครับ งามๆเลยครับพี่น้อง สวยแล้วครับ สาวหน่อยเต้นดีใจเลยแหละครับ
อืม ดอกกำลังงามๆ
ลุ้นกันต่อครับพึ่งครับเห็ดพึ่ง
ขอสัมผัสหน่อยเถอะ
ขอสัมผัสเนี่ยสาวหน่อยเพิ่นว่าครับ อู้งามครับ ครับนี่อันนึงครับ ดอกนี้แข็งดีครับ สวยๆอยู่เลยครับ
โอ้งาม
โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว ติดตามต่อครับเขียวเด้อครับพี่น้อง ยิ้มครับสาวน้อย
สวยๆจ้ะ
งามๆเลยครับ โจโล เห็ดไข่ขาวคือเก่าล่ะครับ
โอ้ขา
เพิ่นกำลังดันเด้อครับช่วงค่ำๆ เข้าไม้คำครับมื้อนี้
งามแฮงพี่น้อง
แต่ก็สิหมานคือเก่าล่ะครับลุ้นกันต่อครับโจโลคือเก่าล่ะครับ จูมเห็ดไข่ขาวเด้อครับนี่หมานคือเก่าล่ะครับ อุ้มอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง งัดกันต่อครับสาวน้อย
อืม
ปาด เห็ดหยังกินน้อ
ทำทำ
ตาแสบแท้น้อ ลุ้นกันต่อครับผมปลวกจ้าปลวก แทงลึกๆนะจ๊ะ ปวกขาขนบ่ครับนี่
มันมีเสียง
ไม่เป็นไรงัดงัดแทงแทงไป ปาด งามแท้ครับ
งามดอกนี้งามแห้ง
งามครับผมหลุนกันต่อครับหมานอีกแล้วครับ
อู
เห็ดผึ่งดินหมาบ่ครับหรือเห็ดหยังผมก็บ่ได้หูนำดอกครับ
้อีพ่อแม่ ดอกใหญ่แห้ง
แต่ที่แน่ๆว่าเห็ดผึ่งครับนู่นอีก สองเลยครับ
โอ้โหพี่น้องเลย
เต็มไม้เต็มมือเลยครับสาวหน่อยเพิ่นว่าอุ้ย
สองอันนี่คือ
เดี๋ยวอีกนะนี่
เอา
มีสามนะจ๊ะ
เต็มมือเลยเธอเดียว
อืม โอ้งามครับครับ
อุลุ อะละเลย นี่พ่อแม่
หลุ่นกันต่อเด้อครับ ผึ่งครับ น่าจะเป็นเห็ดผึ่งหวานมั้งครับนี่
อืมนี่พี่น้อง
ดึงขึ้นนะฮะ อู้ขาขาวจั่วเลยครับ
งาม
หลุ่นกันต่อครับ เก็บเลยครับเห็ดปวก สวยๆอีกแล้วครับ
งามบ่เห็นต้นมัน
ปาด งามๆเลยครับพี่น้อง หลุ่นกันต่อครับ อีกแล้วครับ เก็บครับสาวน้อย ปาด เสียงเพิ่นงัดดังบลัวเลยครับ งามๆเลยครับ
ถ้างามๆประมาณนี้นี่สักยี่สิบสามสิบดอกเนาะ
ครับ
แต่มันหอย
แกงใหญ่หนึ่งเลยครับ หลุ่นกันต่อครับ ครับ แดงใจวายอยู่เด้อครับนี่เฮ็ดน้ำหมาก
มีแค่กองเขาอยู่
อู้งามครับ ขาวโจ๊ะโละเลยครับ หลุ่นกันต่อครับมิครับ
งามแฮงพี่น้องเอ้ยเห็ด อุปุอีปีอี
อู้
โอ้ยเห็ดเขา
งามครับหลุ่นต่อครับ ครับ อู้นี่ก็แกงแสบเพื่อกันเนาะพี่น้อง หลุ่นกันต่อเด้อครับขาวโจ๊ะโละ เก็บคือเก่าล่ะครับ หลุ่นกันต่อเด้อครับ จูมครับจูม งัดทางงัด สาวหน่อยว่างัดทางงัดทางงัดทางงัดหลุ่นกันต่อครับผมโลอีกแหละครับ งามๆเลยครับ
อ่าชโดชเด
แข็งๆแหละครับ หลุ่นกันต่อครับผมเห็ดน้ำหมากครับ ว่าแต่เห็ดไข่ครับอุ้ยข้างขาทางดอกเพิ่น
ขา อู้
โคโลอยู่ครับ
แข็ง
มันหมานครับหลุ่นกันต่อเห็ดไข่ครับผม สาวหน่อยเพิ่นว่าโอ้ยหาเห็ดยามคำได้หามวนแต่เพิ่นว่า <laughs> บ่มีคนหยาดครับหลุ่นกันต่อครับ กันคือเก่าล่ะครับ เห็ดผึ่งน้อครับ ป๊อดขาอีพ่ออีแม่
อีโพ
ป๊อดสาวหน่อยเพิ่นเอะครับ อู
โอ้โหพี่น้อง
้ ใหญ่แห้งครับพี่น้อง
อะบึมอะบึม
อุ้ย
อู้
แข็งปกเลยครับ ขาวโจ๊ะโละเก็บคือเก่าล่ะครับสาวน้อย มาอีกแล้วครับพี่น้องสองจูมบักใหญ่เลยครับ โอ้ แห่งคำแห่งแต่พอเนาะแห่งแต่ กำลังโผล่ขึ้นจากขี้ดินครับนี่
เสียดายไม่ได้เอาหมอแบตมา
ครับลุ้นกันต่อครับครับพี่น้องเห็ดไข่ขาวสาวหน่อยจิ้มครับผม โอ้ยเมื่อปลามีอยู่สองผัวเมียนี่แหละครับ
กลับเงินหมดละ
เขากลับเพื่อนกันเหมือนหมู่ผมกำลังเข่าครับ โอ้ งามๆเลยครับสาวโจะโลอีกแล้วพี่น้องสาวน้อย ยิ้มเปยๆครับ ลุ้นกันต่อครับจึงคืงครับพี่น้อง เห็ดน้ำหมากนะครับภาษาบ้านผมเพิ่นเอิ่นเนาะ ลุ้นกันต่อครับผม งามๆครับมาคือเก่าล่ะครับ ครับผมครับเก็บกันต่อ อู้แข็งดีขนาดครับ ลุ้นกันต่อเด้อแม่นบ่เนาะพี่น้องเคลียร์เคลียร์มึงนะครับสาวหน่อย
เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ
โอ้กำลังน่าฮักครับ
เกือบเหยียบค่ะ
ครับสวยครับ เห็ดปลวก
พอดีเลย
งามครับผมเขียวจึงคืงเจียวจึงจึง เห็ดไข่ขาวนะครับแต่หลังเขียวครับ งามๆคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ปาด สวยๆครับคือเก่าล่ะครับ สองดอกเด้อครับจุดนี้
น่ากวนก่อนพี่น้อง
คุณครับดอกหนึง ออกจากใต้ขาสาวหน่อยคุณครับ
เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบ ลุ้นกันต่อครับ หมานครับข้างทางอีกแล้วครับ อึบอึบอึบโอ
มากเลยพี่น้องดอก้งาม
ย
งามนำเลยนี่
มาออกมาออกจังสีเนาะคุณเห็ด
อย่างงามงาม
สวยๆเลยครับ ปิดถ่ายได้อย่างงามเลยครับ ข้างทางนี่แหละครับสาวหน่อยเพิ่นตาดีครับ
ดอก
ป๊าด
งามเลยพี่น้อง อย่างงามเลย
เก็บครับ มันก็เขียวดีเลยเนาะมัน
งามอุ้ยแข็งจูดูอยู่ แข็งแห้ง
หันหน้ามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ครับ โอ
อู้้งาม
สวยๆเลยครับว่าสิปิดถ่ายจูมื้อนึงมันบ่แม่นล่ะครับนี่ คือสิเป็นดอกนี่แหละครับ สรุปยอดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่ากับคำออกมากับคำครับ มาสรุปยอดอยู่บ้านเด้อครับ ก็ถือว่าหมานใหญ่หนึ่งอยู่ครับ ข้างล่างก็สิมีแต่จูมเห็ดเด้อครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณครับ